สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้ำอ้อยแล้วก็พี่ฟ้านะคะ วันนี้เราสองคนนะคะมาทำการส่งมอบรถใหม่นะคะที่ลำพูนนะคะ เจ้าตัวนี้เลยคันนี้เลยด้านหลังน้ำอ้อยนี่เลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวน้ำอ้อยไปให้ดูภาพรวมๆนะคะว่าเราแต่งอะไรเพิ่มจากตัวรถบ้างนะคะ ซึ่งโปรของเรานะคะเนี่ยจะเป็นโปรเชิงพาณิชย์เลยนะคะ ก็คือทุกอย่างนะคะทางศูนย์ของเราทำ แนะนำนะคะ ก็คือออกศูนย์รับประกันจากศูนย์นะคะ ซึ่งทุกร้านของเรานะคะ ตัวช่วงล่างของเรานะคะ จะเป็นอยู่ที่ ของร้านพอศูนย์แหนบนะคะ หรือว่าพอแหนบเชียงใหม่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวน้ำอ้อยไปให้ดูบรรยากาศของตัวรถรอบๆทั้งคัน และก็ ตัวรั้วแล้วก็ช่วงล่างกันเลยนะคะ
ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ฟ้าจะมาแนะนำส่วนของโปรรถรั้วตัวนี้นะคะ ออกรถเพียง สามหมื่นหนึ่งพัน นะคะสำหรับลูกค้าเก่าของ Isuzu นะคะ ออกรถอยู่เพียงแค่ สองหมื่นกับหกพัน บาทค่ะจ้ะตัวนี้ดูได้เลยค่ะ ค่ะ ลูกค้าทักแชททักไลน์มาได้ตามนี้เลยนะคะ ฝากลิงก์กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ